พากันดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขายโยทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา กายของเราเป็นอย่างไรใจของเราเป็นอย่างไร ไปปล่อยโอกาสทิ้งอะไรคือปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาลักษณะของใจที่ปกติใจที่สงบ ใจที่ตั้งมั่นเป็นอย่างไรเราต้องดูต้องรู้ต้องเห็นรู้ทำความเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเหมารวมกัน นี่ก็เป็นวันที่ 12ใช่ไหม ว่ามีแต่มืดกับแจ้ง ความจำวันโน้นวันนี้ไม่มีเหมือนเดิม ดูสมัยก่อนดูใจสนุกว่าใจเกิดอย่างไรความคิดกับใจรวมกันได้อย่างไร ความกลัวเป็นอย่างไรความอยากเป็นอย่างไร มาอดความอยากกายก็หิวใจก็อยากจึงมาฝึกละความอยากมันอยากอะไรไม่เอาให้มัน ฉันข้าวทีบางทีแต่ก่อนฉันสองลดลงมือจากมือลดลงสองมือสามมือ เขี่ยวเข็น ทำความเข้าใจ อาศัยการอาศัยเวลา เราก็หนีเข้าป่าช้ามาละ ความกลัว 2 ทุ่มเข้ามาอยู่กับหลุมศพ ตี 5เข้าไปในบ้าน สมัยก่อน มาละความกลัวอยู่คนเดียวทั้งกลัว ทั้งกลัวทั้งกล้า ความกล้ามันมากกว่า ก็เลยมาอยู่ตามหลุมศพโน้นหลุมศพนี้มือก็ถือไฟฉาย ได้ยินเสียงอะไรก็บีบไฟฉายปลาดปลาด เอาสังกะสีมาล้อม แล้วก็เข้าไปอยู่ข้างใน กันผีหลอกไม่ให้เข้างั้นนะทั้งที่อยู่ป่าช้า มาฝึกมาละความกลัว เดินจงกรมเจริญสติ ใจมันคิดไปที่อื่นก็เดินเร็วไวขึ้นเดินเร็วไวขึ้นใจก็กลับมาอยู่กับการเดิน มันเอาไม่อยู่ก็วิ่งช้าๆสร้างกระตุ้นความรู้สึกให้เร็วให้ไว เอาศพมาเผาศพไหนก็มานั่งเขี่ยอยู่คนเดียว มานั่งเขี่ยอยู่คนเดียว อยู่ในป่าช้า ฝนฟ้าตก ก็อยู่คนเดียวทรมานตัวเองสงสารตัวเอง กลางวันก็ทำความสะอาดป่า ไหนมันรกมันสกปรกก็ทำทั้งวันทั้งคืนถนนหนทาง ก็เอาขนดินขนไหลไปถม เขี่ยอยู่คนเดียวกลางคืนหนาวๆ ศาลาที่พวกท่านนั่งอยู่นี่ก็ เอาดินมาถมอยู่คนเดียว ตั้งหลายเดือน ก็จะได้มีที่นั่งที่อาศัยได้ทุกจุดทุกมุม ทุกวันนี้พวกท่านมาเห็นตั้งแต่ผล สมัยก่อน มันแห้งแล้งต้นไม้ไม่มีเยอะ ก็ไปหาต้นไม้มาปลูกจนได้ต้นไผ่มาปลูก จนได้ต้นรวกมาปลูกต้นรวกก็นิดเดียวเหมือนกับเส้นฟางไง ต้นเล็กๆไปขอมาปลูกมาเลี้ยง จนได้เป็นต้นโต ทำความสะอาด ขุดรากเพกออกเสียก่อนก่อนที่จะปลูก <coughs> ผู้เฒ่าผู้แก่มาก็ช่วยกันขุดรากเพกวันนี้ฉันข้าวตรงนี้ขุดรากเพกได้สักเม็ดสองเม็ด ก็ทำไปเรื่อยๆจนรอบป่า ตะเวนอยู่ในป่า ตามจะใส่กับข้าวกับปลาเนี่ยไม่มีหรอก ต้องไปขุดตามหลุมศพถ้วย กาไก่ใบใหญ่ๆนี่ ได้ หลุมละ 4-5 ใบ 6-7 ใบ ขุดขึ้นมาได้ตั้งร่วม50 กว่าใบนะมึงปีนมาล้างมาไว้ใส่กับข้าวกับปลาเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่กับข้าวกับปลา ยังเหลืออยู่มั้งตอนนี้ เห็นใบใหญ่ๆสวยๆนั่นนะชามขุดจากหลุมนั้น <coughs> ลำบาก สมัยก่อนคนไม่ค่อยจะได้เข้าวัด การศึกษาเรื่องใจเรื่องจิตการปฏิบัติตรงนี้มีอยู่แต่มีไม่กว้างขวาง มีไม่กว้างขวาง มีหลวงพ่อนี่มาที่นี่มาพูดเรื่องการเจริญสติ มาการทำความเข้าใจแยกรูปแยกนาม อยู่องค์เดียวมาอยู่องค์เดียว สมัยก่อนก็โดนโจมตีหนักว่าหมดสมัยแล้วไม่มีแล้ว หมดสมัย ว่างั้น มันไม่หมดหรอกตราบใดที่ยังมีลมหายใจไม่หมดตราบใดที่ยังมีกายมีขันธ์ห้า มีการ บำเพ็ญเพียรมันไม่หมดสมัยหรอกขอให้เราทำให้ถูก น้อมใจเข้ามาใน การละกิเลส ในการศึกษาในการทำความเข้าใจตามแนวทางของพระพุทธองค์ ใจของทุกคนนั้นเป็นบุญแต่ความไม่รู้เฉยๆความหลง อัตตาเกิดวิญญาณเกิดใจเกิดอัตตาเกิด ทั้งเกิดทั้งไม่เกิดทั้งไปทั้งไม่ไปนี่ ท่านก็ให้ละหมดไม่ให้เกิดเลย ทีนี้การเกิดมีอยู่แล้วคือเกิดอยู่ในภพของมนุษย์เราต้องมาศึกษาในกายก้อนนี้ให้ละเอียด ก่อนที่จะดับความเกิดทางวิญญาณอีกก่อนที่ธาตุขันธ์จะแตกจะดับ อย่าไปโทษคนโน้นไปโทษคนนี้ ตรงโน้นไม่ดีที่นี่ไม่ดีอย่างนั้นไม่ใช้การไม่ได้ใช้การไม่ได้เราต้องมาโทษเราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา อะไรไม่ดีก็รีบแก้ไขสู้คุณงามความดีไม่ได้สักอย่างสู้บุญไม่ได้สักอย่าง เราแสวงหาสิ่งใดเราย่อมจะเจอสิ่งนั้นเราแสวงหาธรรมเราย่อมจะรู้ธรรม แสวงหาธรรมคือแสวงหาใจนั่นแหละเจริญสติเข้าไปแสวงหาใจใหม่ๆไม่รู้จักแนวทางก็ต้องไปที่โน่นไปที่นี่ ถ้าเรารู้จักแนวทางแล้วเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาขณะนี้ใจของเราเป็นอย่างไร ใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์ใจของเราปกติ สติปัญญาของเราเป็นอย่างไรต่อเนื่องเอาไปใช้การใช้งานได้หรือไม่ ถ้ารู้ถ้าเห็นใจความเกิดความดับแยกรูปแยกนามไม่สนุกสนุกในการดูในการรู้ว่ากิเลสตัวไหนมันจะมาหลอกเรา จะพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหน ก็นั่งอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อนี่แหละตัวเท่าท่านเจ้าคุณนี่แหละ เขาเรียกว่าก้อนกิเลส ถ้าใจเราคลายออกก็เรียกว่าก้อนธรรม เพียงแค่กายส่วนรูป ก้อนกิเลสมันเป็นอย่างนี้นะ ตามก็ทำหน้าที่อย่างนี้หูก็ทำหน้าที่อย่างนี้ แต่เราไม่ได้เจริญสติเข้าไปสอนใจของเรามีแต่ตัวใจเป็นตัวสั่งตัวบอกตัวบงการนะมันก็หาเหตุหาผลมาหลอกตัวเอง ฐานออกให้หมด ออกจากใจของเรา ทีนี้จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาคุณหมอ เอาไอ้ล้อเลื่อนมาให้เทวดาท่านผู้ใจบุญใส่กับข้าวกับปลา ไกลอยู่ไกล สมัยก่อนนี้ก็ลำบากทุกวันนี้ไม่ลำบาก เพราะว่าตำราครูบาอาจารย์ก็เยอะ มีที่เลือกเฟ้นได้เยอะ ถ้าเราเข้าใจแล้วทุกอย่างก็เป็นอาจารย์ของเราล้วนแต่เป็นอาจารย์ของเรา <coughs> มีคนมาด่ามาว่าเราก็ยกมือสาธุดูใจของเราว่าใจของเราเกิดความโกรธหรือไม่ ใจของเรา มีความอาฆาตพยาบาทหรือเปล่าเราก็ต้องดูเราได้กำไรเสียอีก ทุกสิ่งทุกอย่าง เราเกิดมาเราจะไปอย่างไรอยู่อย่างไรไปอย่างไร ประโยชน์ในระดับของสมมุติประโยชน์ในระดับของวิมุตติมีหมดเลย มีหมดเลย บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ถ้าบอกตัวเราไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นแล้วก็หนักตัวเราหนักคนอื่นหนักสถานที่ ไปผ่านคนโน่นไปผ่านคนนี้ ท่านเจ้าคุณอุตส่าห์ทำให้ ที่พักก็ทำให้ห้องส้วมห้องน้ำที่อยู่ที่อาศัยก็ทำให้ ทานก็ทำให้ แถมกินอิ่มแล้วมันมาด่าว่าเราอีก ก็ยกให้เป็นกรรมของเขาซะโน่ อันโน้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีนะถ้ามันไม่ดีก็ทำให้มันดีใช่แล้วมันก็ดีเท่านั้นเอง เรายกให้เป็นวิบากของกรรมแต่ละบุคคลสร้างมาไม่เหมือนกัน บางคนก็สร้างมามากบางคนก็สร้างมาน้อย บางคนก็เจริญพรหมวิหารได้เยอะบางคนก็ตนีเหนียวแน่น เราจะไปโทษกันไม่ได้เลยเราก็ยกให้เป็นกรรมเราต้องมาทำความเข้าใจกับกรรมกายของเรานี่แหละก่อนกรรม ความคิดอารมณ์อีกซึ่งเป็นตัวหมุนให้เป็นวงกลมเป็นตัวกรรม เราคลายใจออกจากความคิดทำความเข้าใจละกิเลสดับความเกิดให้อยู่เหนือกรรม ไม่หลงไม่ยึดไม่ติด เห็นชัดเจน เห็นใจของเราชัดเจน ทุกเรื่องตั้งแต่ความอยากใจเกิดเนี่ย ถ้าใจไม่เกิดนี่คือไม่หลงแล้ว พอหลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์นี่ชั้น ละเอียดแล้วก็เรามาคลายมาทำความเข้าใจ เป็นของละเอียดมากเรื่องจิตเรื่องวิญญาณ เราต้องศึกษาจิตวิญญาณของเราให้ชัดเจน เพียงแค่ระดับสมมุติเราก็ประคับประคองให้อยู่ดีมีความสุข แล้วก็เข้าไปถึงใจให้มันได้ ช่วยกันประคับประคองใจของตัวเราแล้วก็ประคับประคอง หมู่คณะ ใจไปที่โน่นก็ไปสร้างความเดือดร้อนไปที่นี่ก็ไปสร้างความเดือดร้อนไม่รู้จักแก้ไขตัวเอง ไม่มีใคร อยากจะลำบากหรอกทุกคนก็ปรารถนาหาความสุขทั้งโลกทั้งธรรม บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจในชีวิตวิบากกรรมมันคลายมันก็จะมองเห็นหนทาง วันที่18 19 20โยมใครๆอยากจะตั้งโรงทานก็มานะมาตั้งโรงทานกันอัญเชิญพระ พุทธรูป ปางปฐมเทศนาใครมีใบกล้วยใบตองขนมนมเนยผลหมากหลากไม้ก็มาทำเครื่องบวงสรวงบูชากัน บูชาคุณของพระพุทธองค์ เป็นบริวารอยากจะดับทุกข์ได้ก็ละกิเลสขัดเกลาจิตใจของเราทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้อง ในที่ไหน นี่ประมาณบ่ายโมงรวมพลังกัน จะได้เทคานห้องน้ำที่เหลือคงจะเสร็จวันนี้แหละประมาณสัก10 คิวประมาณช่วงบ่ายโมง คงไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ เนี่ยถ้าทำเสร็จอะไรอะไรก็จะเริ่มดีขึ้นเดี๋ยวปีนี้คงจะได้ฉลองกันเต็มที่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จหมด ฉลองบุญอิ่มบุญกันลานพระมหากษัตริย์เสร็จ ศาลา พระยกเสร็จ น้ำเสร็จ โรงทานเสร็จ อิ่มแล้วมีความสุขกัน ตั้งใจรับพร ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบาย อย่าไปเกร็งร่างกาย ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆการสูดลมหายใจยาวผ่อนลมหายใจยาว ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆก็จะหยุดระงับลงได้ทันทีความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรานั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย นี้เรารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ความพลั้งเผลอหลุดไปเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่พลั้งเผลอหลุดไปเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ส่วนการเกิดการดับของใจนั้นเขามีอยู่เดิมแต่เรามาสร้างความรู้ตัวตัวนี้ให้ต่อเนื่อง ใจมันก็จะคิดวิ่งไปที่โน่นที่นี่เราก็จะรู้ทัน เราก็พยายามหยุดควบคุมเอาไว้เสียก่อนจนกว่าเราจะเห็นการก่อตัวดับตั้งแต่การเกิด มีความคิด ผุดขึ้นมาโดยที่ไม่ตั้งใจคิดก็เรียกว่าอาการของใจ ใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมเองจนเป็นตัวเดียวกันถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่อง ประจวบเหมาะเราก็จะเห็น พอเราเห็นตรงนั้นปุ๊บใจมันก็จะพลิกออกจากความคิดตรงนั้น นี่แหละคือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก วิปัสสนาความรู้จริงเปิดทาง ใจก็จะพลิกเหมือนกับหงายของที่คว่ำ ใจก็จะว่างกายก็จะเบา สติที่เราสร้างขึ้นมาในตามเห็นการเกิดการดับของความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจ บางทีก็เป็นเรื่องอดีตก็เรียกว่าอาการของสัญญา ความจำได้หมายรู้ ตามดูเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่ท่านเปรียบเอาไว้เหมือนกับพยับแดด เวลาเราเดินตามถนนหนทางแดดร้อนๆเหมือนกับเปลวเพลิงเหมือนกับมีตัวมีตน เวลาเราเข้าไปใกล้ๆมันก็ไม่มีตัวมีตนความคิดตัวนี้ก็เหมือนกันเกิดขึ้น ตั้งอยู่เวลามันดับไปอนัตตาความว่างเปล่าเข้ามาปรากฏเรื่องใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ใจของเรานี่แหละเขาเข้าไปรวมกันโดยที่สติที่เราสร้างขึ้นมานี่รู้ไม่ทัน เราก็รู้อยู่ตั้งแต่เขารวมกันไปแล้วคิดไปแล้วบางทีไม่รู้เลย ส่งเสริมกันไปเลย มันก็เลยไปทั้งก้อน เราก็ต้องพยายามมา สังเกตมาวิเคราะห์รู้ไม่ทันต้นเหตุก็หยุดเอาไว้ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่ได้คิดไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่เห็นไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่รู้ ปัญญาของเรามีทั้งร้อยปัญญาโลกปัญญาสมมุตินั้น อย่าเพิ่งเอามาคิด อย่าเพิ่งเอามาคิดหาเหตุหาผล เขาปิดกั้นตัวเองหมด เราต้องมาสร้างความรู้ตัวเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์รู้เห็นตามทำความเข้าใจจากน้อยๆเปลี่ยนจากปัญญาโลกให้เป็นปัญญาธรรมคือถ้าแยกได้นี่ก็จะเป็นปัญญาธรรม ถ้าเราทำความเข้าใจได้ตลอด นี่ก็เป็นวิปัสสนารู้แจ้งเห็นจริงถ้าเราละกิเลสได้ จากกิเลสหยาบกิเลสละเอียดได้ใจของเราก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพระนิพพานคือดับความเกิดไม่เหลือ ก็ต้องค่อยพัฒนากันไปแต่เวลานี้กำลังสติของเราส่วนมากก็จะพลั้งเผลอ หรือไม่ค่อยจะสร้างกันเลย ทั้งที่ศรัทธาจาก ตัวใจนั้นเต็มเปี่ยมปัญญาจากตัวใจจากขันธ์ห้านั้นเต็มเปี่ยมถึงจะพิจารณาในธรรมก็ยังเป็นกิเลสธรรม ใจยังเกิดอยู่ใจยังหลงอยู่ เราก็ต้องพยายามอดทนอดกลั้นสังเกตวิเคราะห์ทำความเข้าใจพลั้งเผลอเริ่มใหม่อย่าไปเกียจคร้าน ทำบ่อยๆยิ่งเจริญสติไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นกิเลสเยอะ ยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่เรายิ่งทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจให้รู้ทุกเรื่อง แม้แต่การเกิดของใจการปรุงแต่งของใจนั่นแหละเราดับตั้งแต่การก่อตัว กำลังที่ส่งจากใจมันก็จะเหือดแห้งไปเหือดแห้งไปเราละกิเลสบ่อยๆด้วยการเจริญพรหมวิหารในสิ่งตรงกันข้ามใจเกิดความโลภเราก็พยายามละความโลภด้วยการให้ด้วยการเอาออก ใจเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธด้วยการให้อภัยอโหสิกรรมอย่าเอามากักมาขัง เอาไว้ในใจของเราทำในสิ่งตรงกันข้ามกับกิเลส ใจเราเกิดเราก็พยายามดับความเกิด ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจสติตามดูให้ใจรับรู้ ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล ใจจะเกิดความเบื่อหน่ายเอง จนเบื่อหน่ายแล้วจนหาทางหลบหลีกหลบหลีกไม่ได้ใจก็จะอยู่อุเบกขาเจริญสติเข้าไปอบรมใจ ชี้เหตุชี้ผลมีหมดเลย แนวทางที่พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบนั้นมีหมดเลย ท่านยังไม่บอกให้เชื่อด้วยท่านว่าความคิดเก่าๆที่เรามีอยู่อย่าเพิ่งเอามาคิด ให้ทำหน้าที่ตรงนี้ให้เดินอย่างนี้เสียก่อนให้รู้ให้เห็นเสียก่อนท่านถึงบอกให้เชื่อ ค่อยพัฒนาสติปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง ชี้เหตุชี้ผลให้รู้แจ้งเห็นจริงว่ากายของเรานี้มีอะไรบ้างที่ท่านเรียกว่าขันธ์ห้าเป็นกองเป็นขันธ์ ขันธ์ของวิญญาณเป็นอย่างไรขันธ์ของรูปเป็นอย่างไรขันธ์ของความคิดเป็นอย่างไรทำไมท่านถึงบอกว่าไม่เที่ยง ทำไมท่านถึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจบลงที่อนัตตาความว่างเปล่า อะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติเราต้องศึกษาให้ละเอียดในชีวิตของเรา ทุกคนเดินถึงจุดหมายได้ถ้าถูกต้อง ถูกทาง หมดความสงสัยได้ แต่เวลานี้กำลังสติมันมีน้อย เพียงแค่จะเอาไปเพียงแค่สร้างก็ลำบากจะเอาไปใช้ก็ลำบากจะเอาไปประหัตประหารกิเลสมันก็ลำบาก ตื่นขึ้นมานาทีเดียว2 นาที3 นาที ใจของเราส่งไปภายนอกสักกี่เรื่องเหตุจากภายนอกมาทำให้ใจของเราเกิดสักกี่ครั้ง วันหนึ่งมีกี่ชั่วโมงล่ะ อาทิตย์หนึ่งมีกี่วันละเดือนหนึ่งมีกี่ชั่วโมงกี่วันปีหนึ่งละใจมันเกิดมาตลอด มันหลงมาตลอดจะให้เขาปล่อยเขาวางได้แค่นาทีสองนาทีมันก็ยาก ต้องอบรมต้องบ่มต้องชี้เหตุชี้ผล ขัดเกลา อยู่ตลอดเวลา จนเขามองเห็นความเป็นจริงถ้าเขารู้ความเป็นจริงแล้วจะให้เขาเกิดเขาก็ไม่เกิดหรอกเพราะว่าการเกิดเป็นทุกข์การเป็นทาสของกิเลส ก็เป็นทุกข์เขาก็ไม่เอา เขาอยู่ในความสะอาดความบริสุทธิ์ความว่างว่างจากการเกิดว่างจากขันธ์ห้าว่างจากกิเลส ว่างอยู่ในความบริสุทธิ์รับรู้อยู่ภายในหนักแน่น ในความสุขสุขภายในก็ได้สุขข้างนอกเราก็ทำหน้าที่ของเรา บุญภายนอกบุญสมมุติเราก็ทำการชำระสสางกิเลสเราก็พยายามละกิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็พยายามละ มีอยู่เรื่องเดียวนี้แหละที่ทุกคนต้องศึกษาชีวิตของตัวเรา นอกนั้นก็เป็น อานิสงส์ผลของสมมุติอาศัยอยู่เรามาอาศัยแผ่นดินอยู่ใจก็มาสร้างกายอาศัยอยู่ก็มาหลงมายึดกายยังไม่พอก็ไปหลงยึดข้างนอกอีก สมมุติก็เป็นของเรานั่นแหละแต่ให้เป็นของเราด้วยสติด้วยปัญญารับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญา อยู่ด้วยพรหมวิหารอยู่ด้วยความเมตตา ถึงวาระเราก็ต้องได้จากไปกายของเราก็ต้องได้ทิ้งลงสู่สภาพเดิมคือดินน้ำลมไฟก็ต้องพยายามกันนะ เล็กๆน้อยๆเราก็อย่าไปมองข้ามแม้แต่บุญน้อยๆเราก็อย่าไปมองข้ามคิดดีทำดี การกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อม การละกิเลสก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของเราบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น มันไม่เหลือวิสัยโลก ถ้าไม่หลุดพ้นจริงๆก็จะไปต่อเอาภพหน้านนเพราะว่าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ ก็ต้องพยายามกันเอาเราวันนี้เขาเจริญธรรมเป็นตอนนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อ ทำความเข้าใจกันเอาหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง